อดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนายโดนัลด์เจ Trump นะครับเขาชอบดู Newsmax Newsmax นี่เหมือนสุดขั้วไปกว่า Fox นะครับซึ่ง Production สู้ Fox ไม่ได้ทุนยังสู้ Fox ไม่ได้แต่ว่าก็มีพิธีกรซึ่งมาแนว Republican Conservative ในแบบที่สื่อกระแสหลักนั้นไม่ค่อยชอบพอนะครับหนึ่งในช่องหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่เชียร์ Trump หรอกแต่ว่าเป็นมาแนวนำเสนอแนวคิดอนุรักษ์นิยมแล้วก็สวนกระแสสื่อกระแสหลักซึ่งไปแนว progressive woke เกินเหตุ พูดถึงนายโดนัลด์ Trump นะครับยังโดนมาร์คซัก เกอร์เบิร์กหาเรื่องอยู่
Trump is still banned from Facebook and Instagram.
ซักเกอร์เบิร์กลงดาบเองในที่นี้
The company's oversight board upheld the president's suspension, saying his posts during the Capitol riot, quote, severely violated Facebook's rules
ลงดาบอะไร ก็คือว่า Facebook เนี่ยเขาอ้างว่าเขาตั้งคณะ กรรมการอิสระขึ้นมาซึ่งมีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบ คนเนี่ยนะฮะ
and encouraged and legitimized violence.
ซึ่งมีหน้าที่ในการตัดสินว่าจะให้มี การ
Many on social media were outraged by the decision.
ถอดถอนบัญชีหยุดการใช้บัญชี
Hashtag delete Facebook was trending
Facebook ของ
over on Twitter.
อดีตประธานาธิบดี
President Trump also released a statement a short time ago.
สหรัฐ คนที่สี่สิบห้าเนี่ย
Quote, what Facebook, Twitter, and Google have done is
จะ หยุดการใช้ บัญชีชั่วคราวหรือจะ
a total disgrace and an embarrassment to our country.
ถอดถอนบัญชีไปเลยปิดถาวรไป
These corrupt social media companies just pay.
เลยดีหรือไม่ ไปมาเนี่ยข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระเนี่ยนะฮะยี่สิบคนเนี่ยมีไปถึงผู้บริหาร Facebook ให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กลงดาบต่อข้อเสนอนี้มาจากบอร์ดซึ่งมีการอ้างว่ามันอิสระจากซักเกอร์เบิร์กแต่เอาจริงๆแล้วก็เป็นการอ้างอย่างไม่มีใครเชื่อเพราะว่ามันก็เป็นบอร์ดซึ่ง Facebook เนี่ยจัดสรรขึ้นมาเพื่อให้พิจารณาตกลงแล้วยังไม่มีนะครับ Facebook Account ของ Trump กลับมาเหมือนเดิมนะฮะก็ยังถูก suspend ชั่วคราวถูกห้ามใช้ชั่วคราวผมก็เลยพาดหัวในเชิงล้อเลียนว่านี่เป็นบอร์ดซึ่งไม่อิสระอย่างไรก็ดีก็ใช่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนก่อนหน้าไบเดนนั้นไม่มีโอกาสออกทีวีนะครับก็มีโอกาสออกทีวี
One more question, because I'm sure you've gotten this question tons of times, but
ถ้าในสื่อ อย่างเช่น The Daily Wire ก็มีรายการใหม่ของ Candace Owens ซึ่งผมก็ตามอยู่เนี่ย
are you going to run in twenty twenty-four? And if so, can I be your vice president?
Trump ก็ได้มีโอกาสไปออกอากาศให้สัมภาษณ์นะครับ
Oh, that's very interesting. Wow, what a good choice that would be.
แล้วก็ยัง แสดงท่าทีสนใจที่จะเล่นการเมือง
That would be fantastic.
ต่อ
Uh,
Trump moment in twenty-four?
อาจจะมาลงสมัครรับเลือกตั้งในรอบหน้า
so, uh, yeah, I think it's a great, I would be huge.
Trump ก็บอก ด้วยซ้ำไปว่าภายใน สัก
You would be fantastic.
ระยะหนึ่ง อีกไม่นานเนี่ย
And, you know, I really appreciate the job you do, and everybody does.
เมื่อคน ได้ รับทราบถึงการตัดสินใจของเขาเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองทุกคน
But the answer is I'm absolutely enthused.
ก็คงจะมีความรู้สึกตื่นเต้น
I look forward to doing an announcement at the right time.
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ เหมือนกับแปล
Uh, as you know, it's very early.
ว่าเขาจะลงสมัคร
But I think people are gonna be very, very happy, uh, when I make a certain announcement.
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในรอบ หน้า ในปีสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่ากว่าจะถึงปี
And,
สองพันยี่สิบสี่
you know, for,
มันจะมีการเลือกตั้งในปีสองพันยี่สิบสอง
uh, campaign finance reasons,
เป็นการเลือกตั้งสสสวและผู้ว่าซึ่งในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถ้า Trump มีบทบาทในการเดินสายปราศัยหาเสียงคู่กับผู้ซึ่งลงสมัครเป็นสสและสวและผู้ว่าการมลรัฐเนี่ยก็จะยิ่งแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจะลงสมัครรอบหน้าอย่างแน่นอน